สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่างเอ-แอร์บ้าน DIY วันนี้อยู่กับผมแอร์มิซูอิเล็กทริกนะครับ เป็นรุ่น MSGN 18VF ตอนนี้อาการ คอมกินกระแสสูง เปิดไปสักพักแล้วคอมน็อกนะครับ ตอนนี้ลูกค้าแจ้งซ่อมแล้วก็เลยทำการถอดมา test เดี๋ยวจะ test แล้วจะทำการแก้ไขนะครับ นี่เดี๋ยวรอคอมต่อแป๊บหนึ่ง จะดูว่ากระแสมันจะไต่จริงไหม นี่เดี๋ยวรอสักแป๊บ สตาร์ทที่ 6 แอมป์นะครับ ที่เพจเขียนไว้ที่ เป็นน้ำยา R32 นะ อยู่ที่ 6.8 แอมป์นะครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งว่ากระแสไต่ กระแสสูง เดี๋ยวลองดูนะครับ มันจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ 6.5
เดี๋ยวดูไปสักพักนะครับ จะขึ้นสูงถึงเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ขึ้นไป 9 กว่าแล้วนะครับ ก็สรุปเลยว่ากระแสไต่จริงนะ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขแล้ว มาดูกันอีกทีว่าจะหายไหม
A few moments later.
อ่ะ กลับมาต่อนะครับ ตอนนี้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้กระแสนิ่งเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 6.7 6.8 นี่แหละนะครับ น้ำยาก็อยู่ที่ 160 เนาะ ส่วนรายการที่ทำก็จะมีไล่ระบบนะครับ ล้างระบบแล้วก็เปลี่ยน cap tube strainer ใหม่ แค่นั้นเองนะฮะ ตอนนี้ก็กระแสนิ่งแล้วรู้สึกว่าจะไม่ไต่แล้ว เดี๋ยวจับดูสักพัก นะ ก็โอเคนิ่งเลยแจ่มเลย หน้าแอร์ก็เย็นเจี๊ยบ suction กลับแล้วนะครับ สองท่อ นะไม่ไต่แล้วนะดู 6.7 อยู่ราวๆนี้ครับ 6.7 6.8 ไม่เกินนี้ นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นน้ำยา R32 นะครับ นิ่งเลยตอนแรกเปิด ก่อนที่จะทำการซ่อมก็ นู่นขึ้นไปเป็นประมาณ 9 แอมป์เลยนะครับ ตอนนี้ก็นิ่งๆเลย นิ่งๆเลย โอเค ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ช่างแอร์ก็สวัสดีครับ
A few moments later.
ก็ตอนนี้หลังจากเปิดมาได้ประมาณครึ่งวันนะครับ ก็เนี่ย แอมก็อยู่ราวๆนี้ครับ ไม่เกิน 6.82 83 เนาะประมาณนี้ครับ อยู่ราวๆนี้ แต่ตามเพจเขาก็คือ 6.8 เนาะ 6.8 6.8 นะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ราวๆนี้ครับ